อย่า ครัวเถื่อนตอนแชมป์ว่าวพิฆาตแชมป์ว่าว แชมป์ว่าวไร้แผ่น วางไว้ หัวหอม ครีมขนมปัง มะนาวเหลือง ไหม ผงผัดเผ็ด มายองเนส แซ่บสลัด สับหัวหอม เออ เออเออเออโอ้เจ็บเออเออเออโอ้เจ็บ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 อ่า ไหม แกะฝาแม่งออก แกะแบบสวีเดน กินครีมขนมปัง บีบมะนาว บีบเอาช้าแบบนี้กัดแม่งเลย อาหารว่างของกู <laughs> มึงอยากกินกูรู้ อย่าลืมของโปรดอย่างไรเนี่ยต้องใส่เข้าไปด้วยไม่งั้นเอาแดก ต้องตามด้วยเครื่องปรุงผัดเผ็ด เราต้องใช้เศษขยะให้เป็นประโยชน์ที่สุด และก็ส่วนประกอบสุดท้าย แชมว่าว เอาครีมมาผสมให้ท้ายทั่ว เอาอีก เสร็จแล้ว เหมือนขวย อร่อยดี <laughs> อืม อืม อ่า มันละช้า